สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคม 2564 กันนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ การทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงต่อมานะคะ ก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟน มีคนที่ คบแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่โสดเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่สี่ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับ บรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ ที่เข้ามามีทั้งคนที่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆ แล้วก็เป็นคนที่เป็นหนุ่มอยู่เนาะ หรือว่าคนรุ่นเดียวกันนะค่ะ คนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะเป็น ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ ทำงานเก่งนะคะ มีเสน่ห์แต่ว่าใจร้อนนะคะ คนคนนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะก็คือคนที่เกิดในราศีธาตุดิน คนนี้ไม่ค่อยพูดนะคะ เขาจะดูนิ่งๆ ดูสุขุมนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า เกินกว่าอายุแบบนี้นะค่ะ ชาวราศีที่เกิดนะคะ ในราศี ในเป็นชาวธาตุดินเนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีกันย์พฤษภหรือว่ามังกรนะคะ เดือนนี้นะ มีอะไรให้คุณจะต้องแบบเหมือนเข้าไป ทำไปแก้ปัญหาหรือว่าคนค่อนข้างงานค่อนข้างจะยุ่งนะ คนโสดนะคะ มีอะไรให้ต้องจัดการเยอะมากนะ เหนื่อยค่ะ อยากจะพักนะ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบทำอะไรเลย หรือเป็นไปได้ค่ะ ถ้ามีคนที่คุยอยู่เนาะ เดือนนี้มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเยอะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนไปคนละทิศละทางอะนะเหมือนแบบว่า คนนึงก็เป็นอีกแบบนึงคนนึงก็เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันยังไม่ค่อยลงตัวคุณก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปนะอยากอยู่เฉยๆก่อนแบบอยากอยู่เงียบๆก่อนอะไรแบบเนี้ยนะแบบยังไม่อยากทำอะไรอยากที่จะแบบหยุดนิ่งนะคะเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่โสดนะคะ คนโสดได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะเป็นไพ่ของการแบบ มอบความรู้สึกดีๆแบบ ช่วยเหลือหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยความจริงใจนะก็คือมอบความรู้สึกแบบที่ดีที่แบบ อย่างแบบเต็มที่ทุ่มเทนะ ค่ะ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์ก็หมายถึงคนที่เข้ามานะคะแล้วก็มอบมิตรภาพความรู้สึกที่ดีให้กับคุณแบบช่วยเหลือคุณทุกอย่างอะดูแลคุณทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นไพ่คำแนะนำก็จะบอกว่า ในเมื่อคุณเป็นคนโสดนะคะให้คุณดูว่าใครที่เข้ามานะแล้วก็เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณนะคะตรงนี้ได้มากที่สุด ถ้ายังไม่ใช่นะคุณก็แค่เหมือนกับแบบ สานสัมพันธ์กันไปในแบบมิตรภาพของความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าคุณเจอคนที่เขามาหยิบยื่นมิตรภาพให้กับคุณแล้วเป็นคนดีๆอะค่ะคุณก็ควรจะเปิดโอกาสไว้หรือตัวคุณเองนะคะที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะอาจไม่แสดงออกถ้าคุณรู้สึกดีกับเขาคุณก็สามารถที่จะทำ เหมือนทำสิ่งดีๆให้กับเขาได้นะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์น่ะมันจะก้าวหรือไม่ก้าวเนี่ยมันต้องดูไปในอนาคตเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นแค่ช่วงของการ ดูใจเป็นการศึกษากันนะคะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วคุณก็ แสดงให้เขาเห็นนะว่าคุณมีใจนะบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่มีคู่มีคนที่คบแล้วนะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่ The Devil ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Strength นะคะ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ มีไพ่ขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ ใครฟังแล้วจิตตกไม่ต้องฟังนะ คือ แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เขาเรียกว่ามีทุกข์บ้างสุขบ้างอะเนาะสำหรับคนที่มีคนที่คบกันนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนที่เด็กกว่านะคะ เป็นชาวธาตุไฟค่ะ เป็นคนที่สดใสมีเสน่ห์แต่ว่าอาจจะใจร้อนนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์หรือว่าธนูนะคะ เดือนนี้มีไพ่ The Devil มาด้วยอ่ะ ไพ่ The Devil เข้ามาแน่นอนค่ะ มันก็มาพร้อมกับความทุกข์ใจเนาะ เป็นบ่วง เป็นพันธนาการที่ ตัดไม่ขาดนะ เป็นช่วงที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณเรียนรู้นะคะ แล้วก็อยู่กับมันเนาะ ยังไงเดือนนี้คุณมีไพ่เซนส์มาด้วยเนี่ย คุณใช้ความอดทนอย่างมากนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามนะ ชาวราศีเมถุน แต่ว่าเรื่องมันก็เข้ามาแบบให้คุณได้ทุกข์ใจอะ แต่คุณก็พยายามที่จะสู้แหละ มันเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีเหมือนกันนะ คุณทุกข์ คุณไม่ท้อนะ แล้วคุณก็เรียนรู้ปรับตัวกับมันนะ เรียนรู้ว่ามันมีสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา บางอย่างเป็นการเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะ เรื่องราวที่ผ่านมา หรือว่ามีคนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ยังไม่ได้ออกไปจากชีวิตคุณตรงเนี้ย ก็เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรน่ะนะ ที่เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจอยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณแบบอดทนไว้ค่ะนะคะ มันจะไม่อยู่กับเราไปตลอดหรอกนะคะ ความทุกข์ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็จะต้องออกไปเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนมีแฟนนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ได้ไพ่8ถ้วยนะคะ8ถ้วยเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้นะ เขาหันหลังให้กับ ถ้วยทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า The Devil นะคะ เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจ ให้คุณปล่อยไปนะคะ คุณไม่ต้องสนใจแล้วคุณเดินไปข้างหน้าค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ยังไงก็ตามอะนะคะ ความทุกข์มีมา มันก็มีเข้ามาก็ออกไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะตอนเนี้ย ให้คุณปล่อยนะคะ ปล่อยที่สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ตรงเนี้ยทิ้งไปนะคะ อดทนไว้แล้วก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่แต่งงานนะ อยู่กันเป็นครอบครัวเดือนนี้บรรยากาศความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่5เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เป็นไพ่เหรียญทั้งหมดเลยนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ อาจ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินเขาจะค่อนข้างดูลักษณะแบบ นิ่งๆอ่ะ สุขุมนะ ควบคุมอารมณ์ได้ดีอะไรแบบนี้นะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันพฤษภหรือว่ามังกรนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ ชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างมากนะ ประคับประคองตลอดเวลานะ เป็นอะไรที่ต้องดูศึกษาแบบเข้าใจนะคะ แล้วก็ มีเรื่องที่ต้องแบบเหมือนคุณจะต้องเข้าไปให้ความสำคัญนะ กับบางสิ่งบางอย่างนะ เดือนนี้ แต่ว่าตัวคุณเองกลับมีอาการน้อยใจนะ เหมือนกับ ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายตามนะคะ ต้องตาม ต้องยอม ต้องง้อทุกอย่างนะ ทำให้เดือนเนี้ย ความรู้สึกในความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างนิ่งๆ เฉยชานะ คือเอาใจใส่แต่ว่าความหวานไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่า ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะ ค่ะ ก็สอดคล้องกันเลย ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยอ่ะ คือการแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองก็จริง แต่เป็นการหยิบยื่นมิตรภาพความรู้สึกดีๆ เป็นการที่จะแสดงออกนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่พอดี เพราะว่าถ้าคุณเอียงเห็นไหมคะ น้ำก็จะหกออกมานะ ถ้าคุณไม่ได้เอาใจใส่มากพอ เพราะฉะนั้นนะคะ บางครั้งความรู้สึกที่ว่าต้องง้อน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณตัดตรงนั้นไปเหอะ เพราะว่าอย่างไงอ่ะคนที่อยู่ด้วยกันเนาะ ถ้าเรารักกันหรือว่าอยู่กันนะ อยากให้กำลังใจกันในช่วงเวลาที่เครียดๆแบบนี้ที่สถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่าเอาแต่แบบไปคิดเรื่อง จุกจิกเนาะ ให้มอบความรู้สึกดีๆให้กันนะ ให้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยจะได้มีความอบอุ่นนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ